นั่นเหลืองอีละค่ะพี่น้องโกยสาวผู้ไทยนะคะ เบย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 จนแตะค่ะ คือนี้ก็สุกอีแล้ว คือก่อนที่สาวผู้ไทยถ่ายไว้อันที่ว่าเขียวๆรอบนั้นสาวผู้ไทยก็เอาไปขายละค่ะ นี่ มะละกอก็กำลังเคิงนะคะสาวผู้ไทยเก็บกกนี้ค่ะ ใต้ต้นมะละกอมีอะไรเอ่ย โอ้ยพามาเบิ่งผักกระเดาพี่น้องโอ้ย นั่น กกน้อยๆค่ะ เป็นดอกอยู่เด้อเอาไปกินกับลาบกับกอยเด้อค่ะผักกระเดาพี่น้อง นี่ ขมอำลำอำลำอำลำ ลองสาวผู้ไทยกินกัน อืม ไม่ขมกระดอจ้ะ เขาว่าสะเดาหวาน แต่ว่า ขมน้อยมีขมพิลึกนะคะขมเป็นมันๆค่ะ ค่ะ เอาไปใส่กินให้ดู ค่ะ แล้วเราริมสระสาวผู้ไทย อืมขมอยู่เป็นขมมันๆค่ะ กระเดา อันนี้ก็ต้นมะม่วงค่ะ กำลังออกดอกค่ะมะม่วงก็ได้มะม่วงบ่าวผู้ไทยปลูก สาวผู้ไทยไม่ค่อยได้ปลูกดอกค่ะสาวผู้ไทย ยันปลูกมีถือมองยันซับท้อบ่าวผู้ไทยบ่าวผู้ไทยวางระบบท้อไว้หลายค่ะ มะละกอนะ มะฮุ่งกะ เริ่มก้นซอดแล้วเด้อจ้ะเป็นก้นเหลืองๆแล้ว ค่ะ เดี๋ยวจังมื้อสาวผู้ไทยจังละมาเก็บเอาค่ะ เนี่ยมันย้อนแสงค่ะพี่น้อง กล้วยน้ำว้าเนี่ย ค่ะ ค่อยไปก็เห็นแต่กล้วยล่ะค่ะ อันนี้ กำลังก่อสร้างค่ะอันนี้เป็น บ้านนี้มีรักของสาวผู้ไทยค่ะ มีท่านได้ เป็นรูปเป็นร่างค่ะเขาก็เป็นแต่เสาค่ะ โอ้ ย้อนแสงแล้วค่ะ เห็นไหมบ่ ค่ะ ปากโกยทั้งหมด คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยเด้อค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง